โอเค อันนั้นคำว่า intern เฉยๆพอไม่งั้นน่าจะเต็ม ได้ไหม shift ได้ไหม shift
ไม่รู้
นั่นนะเต็มพอดีโอเคไปเลย
อืม
หนึ่งสองสาม เฮ้ยแต่ละเดี๋ยวนะ ลูกค้าชื่อของลูกค้าคนแรกตอนเชนไปฝึกงานชื่อว่าอะไรนะครับ The first customer name that Shane met during his internship name อะไร What is the name โอ้มีคนตอบเร็วอีกแล้ว
อืมเร็วมาก
นี่คุณเกิดอะไรขึ้นเนี่ยทุกคนทำไมตอบเร็วขนาดนี้ไม่เข้าใจ ข้อ4ได้แล้วนะครับผม
มีคนตอบคุณแมนด้วย
<laughs> คำตอบที่ถูกต้องคือกระแตนะครับกระแตนะฮะคำตอบที่ถูกต้องคือกระแตเชอรี่ไม่ใช่เชอรี่
ใครคือเชอรี่คะ
ใครคือเชอรี่
ใครคือเชอรี่คะ
ไม่รู้ครับ คือใคร คือใคร
นั่นสิ
ไม่รู้ คือใครเชอรี่นี่ ชื่อนักแสดงหรือเปล่านะ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวเอานี้ให้พี่ดีกว่าฟิลเตอร์นี้น่าจะเหมาะกับพี่มากกว่า ไม่ใช่นี้ไม่ใช่นี้ ไม่ใช่นี้ ไอ้มงกุฎเมื่อกี้ครับ
ไม่ใช่มงกุฎเวล
ข้อที่5นะครับ โอเค
อ๋อเชอรี่คือลูกน้องพี่หญิงไง
ใช่แต่นั่นชื่อจริงน้องเขาไม่ใช่เหรอ ถูกไหม อันนั้นน่ะน้องเขาชื่อโอปอ ถูกไหมในเรื่องอะชื่อโอปอ
อันนี้คือกี่รางวัลนะ
ทั้งหมด7รางวัลครับ นะครับข้อ5นะครับ1 2 3เฮ้ยไปเร็วมากเดี๋ยวคำถามไปไหนแล้วWhat We Design Crew call พี่หยิน during work นะครับคนใน We Design เรียกพี่หยินว่าอะไรนะครับผม โอ้ตอบเร็วเกิน นี่เน็ตพวกคุณเร็วอ่ะผมได้ไง
คำถามมันง่ายอ่ะ
เอาเหรอพี่ลองคิดคำถามไหม
มีรางวัลไหม
อะไรนะ
มีรางวัลไหม
เอาอะไรอ่ะ
อ่ะมีรางวัลให้ผู้ช่วยไหม
เอาอะไรล่ะฮะจะเอาอะไร แก้วไหมหรือว่าคีเชน อ่ะ
มีหยินเดี่ยวไหมล่ะ
ไม่มีอ่ะ จริงๆชุดนี้ก็แอบคล้ายๆเหมือนกันนะ
ได้อยู่
ไหนๆทำหน้าเหมือนนี่หน่อย นี่ยิ้มบางๆอย่างนี้ยิ้มแค่นี้ยิ้มปกติ โอเคคำถามต่อไป คำตอบที่ถูกต้องนะครับคือบอสหรือว่าพี่หยินเหมือนเดิมนะฮะแต่บอสก็ได้เหมือนกันนะบอสก็ได้เหมือนกัน
เห็นไหมง่ายมาก
คำถามที่6นะครับ โหอันนี้ยากมากอันเนี้ยมาละของยากมาละ
หรออะไรอะอะไรอะไรแอปตอบได้ไหม ได้
อะไรต้องตอบไม่ได้เดี๋ยวพูดแล้วเขารู้เดี๋ยวพูดแล้วเขารู้มันนึงไม่มันเป็นบทพี่ไง
ได้
แต่ว่าถ้าเกิดคนไม่ได้ดูดีๆอ่ะบอกเลยว่า
คนเขาต้องดูอยู่แล้วเป็นบทแอป
<laughs> ขิงเฉย โอเคฮะคำถามข้อนี้ค่อนข้างยากเลยนะครับผมอ่ะหนึ่งสองสาม ไปละไปเร็วมากเดี๋ยว พี่หยินไม่ได้เจอพี่แมนมากี่ปีเดือนและวันนะผมพิมพ์ผิดนะมันจริงๆมันไม่พอด้วยเดือนปีเดือนและวันนะปีเดือนและวันปีเดือนและวันปีเดือนและวัน years month days year month days นะครับ คือพี่หยินเขาตอบค่อนข้าง เป๊ะมากๆนะครับ
ไม่รู้เปล่าตอบได้เปล่า
ไม่อะไรนะ
ตัวเองตอบได้หรือเปล่า
นี่ไงมีคนตอบอยู่นี่ มีคนตอบถูกไหมนะต้องทั้งปีต้องทั้งเดือนและต้องทั้งวันเลยนะ เฮ้ยมีคนตอบถูกด้วยเหรอโอ้โหโหดเกิน
เฮ้ยเร็วมากเลยอ่ะ
นี่คุณผมว่าคุณต้องเปิด2จอแน่ๆเลยเปิด2จอแล้วก็แบบอีกจอหนึ่งคือกำลัง ดูไฟเซลล์อยู่แล้วแบบ
ว่า ใครจะไปหาเจอ
ไถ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 อะไรเงี้ย ได้ยัง6อันนี้คือคำข้อ6ได้แล้วนะผมว้าวมากๆนะคนที่ตอบถูกนะครับผม The correct answer guys is very amazing นะ The correct answer นะครับคำตอบที่ถูกต้องคือ17ปี4เดือน12วันนะครับผม The correct answer is 17 years 4 months and
เก่งมากเลย
12 days
อุ๊ยพี่ หญิงดีใจ
very good นะ very good <laughs> very good นะ
ทำไมจำได้อ่ะ
นั่นน่ะสิผมงงมาก คำตอบเอ้ยคำถามสุดท้ายนะให้พี่หยินพิมพ์ครับนะ
ใช้แล้ว อะไรอะคะอันนี้อะคะ
อันเนี้ย
ดูคนอู้ค่ะใช้ดิฉันพิมพ์แล้วคุณก็ทานขนมคืออะไร
กินกระเจี๊ยบ ยิ้มต่อเร็ว อ๋อ เท่าไหร่ก็พอครับไม่ต้อง นม
สั่งอีกค่ะสั่งอีกค่ะเยอะอีกค่ะก็คุณพิมพ์มาไว้อย่างนี้นี่คะ
ไม่ต้องปรับเปลี่ยนบ้าง
ได้อะไรนะ
นี่เท่านี้ครับ
เราจะรู้เรื่องเหรอ อืม
ได้สิ
อืม
ฟอนดิ้งอันนี้ฟอนดิ้งเลย
อ้าวพูดขึ้นมา
ฟอนอีกแล้ว
โอเคไหมคะ
ครับผม หลักกราฟมาเป๊ะสุดโอเคฮะได้ คำถามสุดท้ายแล้วนะครับของ TikTok นะครับ3 2 1 ไป รางวัลที่หาคิวปิดเจอได้เท่าไหร่นะครับ How much is the price of finding คุณ Ray Dog
อืม
ตอบเร็วมาก
แต่ว่า
งงว่าทุกคนจำได้เช่นไร ข้อ7นะครับคำตอบที่ถูกต้องที่สุดก็คือไม่ใช่ถูกต้องที่สุดที่ถูกต้องก็คือ 50,000 นะครับ The correct answer is 50,000 นะโอ้เก่งมากเลยนะครับทุกคน มีคนตอบ 30,000 ด้วยไม่ถูกเด้อ เฮ้ย
และรางวัลร่วมไลฟ์วันนี้คือ50,000
<laughs> ไม่ได้
โอ้ยไม่ได้ไม่ได้ไหมบอกแต่แรกเนี่ย
เอาโอ้แย่เลยอันนี้ให้อันนี้แทนแล้วกันครับ
โอ้ยขอบคุณค่ะ ให้ตัว mock up ด้วยนะคะ
ป้าของจริงใช่อันนี้ของจริงไม่ใช่ mock up ใช่แจกอันนี้แหละ
อ๋อเหรอของจริงเหรออ๋อ โอเค เอาเดี๋ยวเขาว่าชูของอีกนะ
เอาเออว่ะ
เออ
เดี๋ยวนะเดี๋ยวโดน disclosure นะ
นี่เขาบอกว่าดูหลายรอบด้วยค่ะ
ขอบคุณมากๆครับ มีอะไรจะบอกคนดูไหมขอรับ
ดูกี่รอบคะ
ดูรอบเดียวครับ ก็เราเล่นไปเป็น10เทคอะผมหมายถึงว่า
ใครเล่น10เทคใครเล่น 10 เทคเราไม่เคยเล่น10 เทค
อะไรนะ ไม่หมายถึงว่ารวมๆไง <laughs> ไม่เคย
คุณเล่น10เทคคนเดียว
มีละครคู่กันอีกไหมคะ
เฮ้ย อ่าน
มีละครคู่กันอีกไหมคะ
มีไหมคะ
ไม่รู้ครับตอนนี้
รับไหมคะ
รับครับ
รับไหมคะ
รับสิครับ
อ๋อโอเคค่ะ
พี่ได้ดูไอ ซีรีส์ XP Again ป่ะ
อือฮึ
ของเกาหลีอ่ะเออผมว่านั้นก็เหมาะอยู่
อืม เล่นกับน้องอะไรดี
เอ้า เล่นกับน้องไหน
เอ้า
ก็ต้องเล่นกับผมสิเล่นกับใครอ่ะ
เอ้า ไม่เอาเดี๋ยวไปขโมยซีนคุณเชนเขา
หมายความว่าไง
ให้คุณเชนเขาอยู่อย่างนั้นไปไง
อืม
น่ารักดีอะชอบอ่านคอมเมนต์อะไม่ค่อยได้เล่น
อืม
วิเผื่อใครยังไม่รู้แอปมีด้วยนะคะ
อ๋อใช่ครับ
ช่วยโปรโมทให้หน่อยสิ
ได้ครับจะโดน disclosure content ไหมเนี่ย
เอาเหรอ
ขอปล่อย <laughs> ไม่โดนไม่โดนอันนี้โปรโมท account TikTok ของพี่แอฟนะครับใครที่ยังไม่ได้ follow นะก็ไป follow ได้นะครับ account ชื่อว่าอะไรนะสะกด ไม่ให้พูด ให้พูด
อ๋อแอฟทักษอรแต่ว่ามันสะกดยังไงก็ไม่รู้
โปรโมทเองไง
<laughs> เดี๋ยวก่อนนะ
อ่ะเจ้าของ account ไม่รู้นะ
แอฟทักษอรเนี่ยแหละค่ะ
AFF แล้วก็ underscore แล้วก็อะไรนะ
ไม่ใช่อ่ะแต่มันไม่ใช่ underscore มันไม่ได้อะนะมันมีคนทำไปแล้ว
เอามีคน
เออ
ใครนะใครใช้ใครนะใคร
เออถ้าเป็น IG เป็น underscore ค่ะแต่ว่าเดี๋ยวนะขอกดแป๊บนึงนะคะ
แต่อย่าชูเข้ามาในจอมาเดี๋ยวโดนอะไรอีกไม่รู้เมื่อกี้
เออ อืมห้าก็นานแล้ว
จุดปะถ้าผมจำไม่ผิดได้เป็นจุด
อ่าใช่ค่ะแอป
เนี่ย
dot ค่ะ
FAFF dot T อะไรนะ T A
สะกดให้เป็นอีก
ผมเหรอไม่ผมตั้งใจถามพี่จริงๆผมสะกดเป็น อ่ะเดี๋ยวผมพูดพร้อมพี่เลยถ้าไม่เชื่อไม่เชื่อผมพูดพร้อมพี่เลยเดี๋ยวไม่เชื่อเดี๋ยวผมพูดพร้อมพี่เลยไม่เชื่อเดี๋ยวผมพูดพร้อมพี่เลยผมสะกดถูกผมก็สะกดเป็น
ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้อง ไม่ต้องไม่ต้อง อะไรอ่ะ
เดี๋ยวผมกลัวพี่จำไม่ได้ไงเดี๋ยว
AFF dot อะไร
อ่ะ
อ่ะ
พูดกันพร้อมกันนะ 3 2 1
อ่ะ dot อะไร ไม่
ที่เอ้า
ไม่
ไม่พูดพร้อมกัน
เอาสิ
ผม
T
T ไง
เออแล้วอะไร
A K
เออ
S A
อืม
O R N
เออ
เออ
ใช่ชัวร์
ไม่พี่จำของตัวเองไม่ได้แล้วมา แกล้งถามผมไง
เอา
อืม อืม เขาบอกว่าไม่อยากให้ผมเรียกพี่ว่าพี่
เรียกอะไรคะ
เขาบอกว่าอยากให้เรียกว่า แอฟเฉย
อ่า <laughs> มันชินไปแล้วอะค่ะ
ๆใช่ใช่มันชินไปแล้วมันชินไปแล้ว
มันชินไปแล้วอะค่ะ
คือถ้าอยู่ๆวันนี้ผมมาเรียก
นี่เราก็เรียกกันอย่างนี้ตั้งแต่แรกว่า
ใช่ใช่ใช่ จริงๆแต่วันแรก ที่รู้จักกันพี่ก็เรียกตัวเองว่าแอฟเฉยๆเลยเนาะใช่ไหมอืม
อืม แอฟก็เรียกอย่างนี้กับทุกคนค่ะ
ใช่ใช่
อะไร อะไร เอาเหรอเอาเราพูดความจริง เรียกคุณค่ะ เรียกคุณแอฟสิ
จริงๆจริงๆคุณแอฟอันนั้นผมว่าไม่ยิ่งหนักเหรอ ใช่ไหมครับคุณอย่างเงี้ยเหรอแต่ว่าคุณทำอะไรอยู่ครับอย่างเงี้ยเหรอ ตอนนี้ผมรู้สึกว่าผมจะจักจี้แล้วถ้าเกิดผมเรียกชื่อพี่เฉยๆแบบแอฟทำอะไรอยู่ครับเฮ้ <laughs> ดูหน้าพี่เขา ก็ไม่ชินเหมือนกัน
เรียกคุณเฉยๆค่ะ
ไม่แต่ว่าจริงๆพี่ก็เรียกผมคุณบ้างเนาะเป็นจังหวะใช่บางจังหวะพี่ก็เรียก
เรียกพี่
ผมคุณบ้างใช่ไหมมีบ้างอะแบบว่าเป็นคุณแบบคุณแนวแบบ ไม่จริงจังมากอะแบบว่าใช่ไหมแบบโจ๊กๆนิดนึง
แบบน่ะ เหรอ
คุณจะทานอะไรล่ะคะอะไรเงี้ยใช่ไหม
อันนั้นไม่ใช่ไม่จริงจังถ้าเริ่มเรียกคุณแปลว่าเริ่ม
เริ่มดุเงี้ยเหรอ
ไม่ค่อย happy แล้วนี่ไม่รู้ตัวเลยเหรอเนี่ย
ไม่รู้ แย่แล้วเราหาเรื่องใส่ตัวกันทำไม
อ้าวก็จริงถ้าเกิดอารมณ์ดีก็จะเรียกชื่อ
อ๋อเหรอ
ถ้าอารมณ์ไม่ดีก็จะเรียกคุณ
ขอบคุณมากครับทุกคนที่ทำให้ผมได้เรียนรู้สิ่งใหม่ๆวันนี้
นี่แปลว่าเขาไม่เคยรู้สึกตัวเลยนะคะ ไม่เคย get เลยเหรอ
ไม่รู้ได้ไงผมก็เรียกว่าแบบน่ารักน่ารักเรียกแบบน่ารักน่ารักอะไรอย่างเงี้ย เอานี่ไงคุณชานนท์ไง คุณชานนท์
อืมโอเคอ่ะถ้าคุณชานนท์แปลว่าไม่ได้โกรธค่ะแต่ถ้าคุณเฉยๆแปลว่าคุณต้องทำอะไรผิดคุณต้องคิดได้แล้ว
เห็นไหมคุณชานนท์ เหรอผมฟังแล้วมันดูไพเราะนะผมก็เลยแบบ ไม่นึกว่าโกรธนึกว่าแบบอารมณ์ดีเป็นพิเศษอะไรอย่างเงี้ย
คนเรา
ครับผม ก็ประมาณนี้นะฮะเดี๋ยวจบแล้วนะครับสำหรับ Live TikTok นะครับผม
ขอบคุณนะคะที่ให้เกียรติมาเป็นแขกรับเชิญนะคะเป็นไม่ได้เป็นแขกรับเชิญด้วยค่ะเป็นผู้ช่วยโอเค
ขอบคุณที่ เป็นผู้ช่วยนะเป็นผู้ช่วยพิมพ์คำถาม
ถ้าวันหลังต้องการผู้ช่วยอีกบอกนะคะ
ได้เลยครับผมได้เลย ก็เดี๋ยววันนี้เท่านี้นะ <laughs> เป็นมงกุฎแบบ
ต่อยจะอยากมีเฟรมมีคนเดียว
โอเค
<laughs> ไม่มีแล้วอ่ะไม่มีแล้วอ่ะ
ไม่มันต้องรอคนส่งมาครับต้องรอคนแบบใส่ให้ ไหนมีนี่ไงมีคนเดียวนะ
นะไหนนี่อ้าวนี่ไงแล้วคนเดียวแล้ว <laughs> อย่าไป โอ้ยได้อันนี้แทนเลยอ่ะ
นี่เท่ดี ครับก็จบไปแล้วนะครับเดี๋ยวไว้เจอกันโอกาสหน้านะครับผมแล้วก็จริงๆเดี๋ยวมี Instagram Subscriber นะไลฟ์สำหรับชาวมูม่วงทุกคนนะครับ
เฮ้ยแล้วเรื่องหน้าจะอะไรกับใครอ่ะ
ปกติไลฟ์คนเดียวนี่เป็นเรื่องแรกแล้วก็
อ่า เอาแล้วเรื่องแรกแล้วเรื่องต่อไปอ่ะ
เรื่องเดียว <laughs> เรื่องแรกเรื่องเดียวที่จะไลฟ์คู่แบบนี้นะครับผม
พูดแล้วนะ
ครับผม
เดี๋ยวเรื่องหน้าให้ไลฟ์คู่ก็ได้
ก็เนี่ยมาเหมือนเดิมเป็นผู้ช่วยเหมือนเดิม
เรื่องไม่ใช่ ไม่เรื่องหน้าที่เล่นหนังอ่ะ ซอมบี้อ่ะถ้าไลฟ์คู่ซอมบี้อ่ะให้ไลฟ์คู่
ทำไมล่ะ
ก็คู่ซอมบี้ไงได้
อ๋อจะให้ผม make up มาอย่างนั้นนะ
ไม่ก็ถ้าอีกคนเป็นซอมบี้ก็ให้คู่ได้โอเค
โอเคได้ครับเจอกันครับทุกคนบ๊ายบาย
อืม